จับให้หน่อยพี่ พี่ เอาหันต้องหันไปทางนึงแบบนี้มาทางนึงเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs> อุตส่าห์เห็นแนวหนึ่งผู้ยังมาประอันประดับตรงนี้ พุ่นนะ งามงามสวยงาม สวยกัน <laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี้แหละ
ค่าต่างคอนเทนต์เหรอ
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้ จับให้หน่อยพี่ พี่จะได้แบกอันบันไดไป
อืม นะ
เอาหันต้องหันไปทางนึงแบบนี้มาทางนึงเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs>
จับให้หน่อยพี่ พี่
อุตส่าห์เห็นแนวหนึ่งผู้ยังมาประอันประดับตรงนี้พุ่นนะ งามงามสวยงาม สวยกัน สวยงามมาก สวย สวยคักเลย
โอเค
ยามแรกมีไฟกับสีงามคักไปแล้ว แต่ยามเว้นก็ยังงามอยู่ มันแดดส่อง
อยู่ไปยังไงดึง
เจ้าเฮ็ด งามคักงามแน่อีหลี
โอเค
ยามแรกมีไฟกับสีงามคักไปแล้ว แต่ยามเว้นก็ยังงามอยู่ มันแดดส่องถ้าอยากถ้าอยากตำมื้อเช้านี่มันมาเฮ็ดยงสิบ่ เฮ็ดแต่เช้าเลยบ่นี่
มาแต่อันเช้าเนี่ย
สาธุ
มาแต่งไว้แต่เช้า
อืม
โอ้หรือยัง
อุตส่าห์เฮ็ดแนวหนึ่งผู้ยังมาประอันประดับตรงนี้พุ่นนะ งามงามสวยงาม สวยกันเรื่องกลาง ยี่สิบสาม ก็สิพยายามแต่ว่าอยากมานั่นล่ะ
แต่เช้าเลยได้นี่
เออ
เอาหันต้องหันไปทางนึงแบบนี้มาทางนึงเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs>
โอเค
ยามแรกมีไฟกับสีงามคักไปแล้ว แต่ยามเว้นก็ยังงามอยู่ มันแดดส่องภารกิจอีหยังก็คือมา เพราะว่า นั่นอยู่แล้ว
ได้ไปเลือกซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ
อยู่ไปยังไง
เจ้าเฮ็ด งามคักงามแน่อีหลี
จับไว้อีกหน่อยนะขึ้นอีกขั้นหนึ่งก่อน พอดีไปนี่
พอดีแล้ว
ขึ้นกลางไป
<laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี่แหละ
ค่าจะต่างคอนเทนต์แล้ว
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้
ยามแรกมีไฟกับสีงามคักไปแล้ว แต่ยามเว้นก็ยังงามอยู่ มันแดดส่อง
ได้ไปเลือกซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ คนนั้นคนเฮ็ดไว้หลายหลายงามงาม อันนี้รุ่นฮะ มีฮอดแหวนทองบ่
เจ้าข้านี่เลยไม่ได้ไปงานศพเพิ่น
อืม ข้าอยากข้าอยากตำมื้อเช้านี่มันมาเฮ็ดยงสิบ่ เฮ็ดแต่เช้าเลยบ่นี่
มาแต่อันเช้าเนี่ย
สาธุ
มาแต่งไว้แต่เช้า
อืม
โอ้หรือยัง ได้ไปเลือกซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ อุตส่าห์เฮ็ดแนวหนึ่งผู้ยังมาประอันประดับตรงนี้พุ่นน่ะ งามงามสวยงาม สวยกันตรงตรงถ้าอยากถ้าอยากตำมื้อเช้านี่มันมาเฮ็ดยงสิบ่ เฮ็ดแต่เช้าเลยบ่นี่
มาแต่อันเช้าเนี่ย
สาธุ
มาแต่งไว้แต่เช้า
อืม
โอ้หรือยัง จะได้แบกอันบันไดไป
อืม นะ
เอาหันต้องหันไปทางนึงบัดนี้มาทางนึงเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs>
ได้ไปเลือกซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ ประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง
มาบุญน้ำกันค่ะ
มาเอาบุญน้ำกันมือวันที่ ยี่สิบสี่กุมภา เริ่มต้น ประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง
มาบุญน้ำกันค่ะ
มาเอาบุญน้ำกันมือวันที่ ยี่สิบสี่กุมภา เริ่มต้น <laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี่แหละ
ค่าจะต่างคอนเทนต์แล้ว
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้
สวยงามมากเลย
ลงไว้อยู่ตรงไหนอะ
เลี่ยมตาไหมคงไม่เลี่ยมตาหรอกเพราะว่าใส่แว่นตาอยู่
พอดีวันนี้พอดีวันนี้ จับไว้อีกหน่อยนะขึ้นอีกขั้นหนึ่งก่อน พอดีไปนี่
พอดีแล้ว
กึ่งกลางไป ได้ไปเลือซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ ห้ามพาข้าเจ้ารวมแรงรวมใจกันดีดีรวมกัน
อยู่รถไปน้ำกลนน้องนะ
ที่สามหมู่บ้านซอยกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ค่ะขอบคุณที่รับชมถ้าอยากถ้าอยากตำมือเช้านี่มันมาเฮ็ดยงสิบ่ เฮ็ดแตะเช้าเลยบ่นี่
มาแต่อันเช้านี่แหละ
ค่ะโถ
คนมาแต่งไว้แต่เช้า
อืม
โอ้หรือยัง
<laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี่แหละ
ค่าแต่ต่างคอนเทนต์เหรอ
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้ เอาหันต้องหันไปทางหนึ่งแบบนี้มาทางหนึ่งเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs> ตรงเส้นกลาง ยี่สิบสาม กสิพยายามแต่ว่าอยากมานั่นล่ะ
ได้เศร้าเลยได้นี่
เออที่ยี่สิบสามสู้ๆค่ะ
ได้ไปเลือซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ <laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี่แหละ
ค่าแต่ต่างคอนเทนต์เหรอ
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้
ที่ยี่สิบสามสู้ๆค่ะ <laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี่แหละ
ค่าแต่ต่างคอนเทนต์เหรอ
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้
อุตส่าห์เห็นแนวหนึ่งผู้ยิ่งมาประอันประดับตรงนี้พุนะ งามงามสวยงาม สวยกัน อุตส่าห์เห็นแนวหนึ่งผู้ยิ่งมาประอันประดับตรงนี้พุนะ งามงามสวยงาม สวยกันภารกิจอีหยังก็คือมา เพราะว่า นั่นอยู่แล้ว
เอาหันต้องหันไปทางหนึ่งแบบนี้มาทางหนึ่งเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs>
ได้ไปเลือซุ้มนั้นมาอีกเด้
โอ้ยายมาย้ำใส่กัน
แม่ เพราะว่าน้องขยับให้มันอันให้มันห่างออกมาเอาซุ้มนั้นออกมา
อ๋อ ประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง
มาบุญน้ำกันค่ะ
มาเอาบุญน้ำกันมือวันที่ ยี่สิบสี่กุมภา เริ่มต้น
อยู่ไปยังไง
เสาเฮ็ด งามค่ะงามเนี่ยอีหลี สวยมากเลย ผู้เฒ่าขยันพระเจ้ามาประดิษฐ์ประดอยมาแต่งมันทุกคนตรง
เอาหันต้องหันไปทางหนึ่งแบบนี้มาทางหนึ่งเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs> สวยมากเลย ผู้เฒ่าขยันพระเจ้ามาประดิษฐ์ประดอยมาแต่งมันทุกคน สวยงามมากเลย
ลงไว้อยู่ตรงไหนอะ
เลี่ยมตาไหมคงไม่เลี่ยมตาหรอกเพราะว่าใส่แว่นตาอยู่
พอดีวันนี้พอดีวันนี้
<laughs> พี่กับข้าตักแต่อันนี้แหละ
ค่าต่างคอนเทนต์เหรอ
ข้าตาถ่ายคลิปนี่แหละ เก่งคัก
เก่งไม่ได้
คนประเทศไปหลายหลายงามงาม อันนี้รุ่นฮะ นี่หอดแหวนทองบ่
เจ้าข้านี่เลยไม่ได้ไปงานศพ
อืม
เอาหันต้องหันไปทางหนึ่งแบบนี้มาทางหนึ่งเอาลงกัน อะไรอยู่ข้างหลังเพิ่นดึงขึ้นไป
<laughs> ถ้าอยากถ้าอยากตำมื้อเช้านี่มันมาเฮ็ดยงสิบ่ เฮ็ดแต่เช้าเลยบ่นี่